เพื่อนๆมาอีกแล้ว วันนี้พี่ฟ้าจะมาต้มขนุน เม็ดขนุนที่เหลือจากที่เราแกะขนุนวันนั้นนะคะ มีแค่นี้แหละ แต่ว่านึกอยากกินตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ใส่เม็ดขนุนไปเลยทุกคน แล้วก็ปล่อยให้เขาเอ่อเดือดสักประมาณสิบนาที แค่นั้นแหละ เขาก็จะสุกแล้วนะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่กระชอนนี่น่ากินมากทุกคน เม็ดขนุนเนี่ยพี่ฟ้ากินมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ชอบที่มันเหมือนแบบเหมือนเกาลัดอะเกาลัดที่เขาคั่วแล้วเอามากินอะอร่อยดี แล้วก็วันนี้เราจะกินพร้อมกาแฟสดจ้า ไม่ยากนะคะ แป๊บเดียวทุกคน ไอ้หม้อกาแฟสดเนี่ยขอโทษทีนะ เพราะว่ามันใช้งานมานานเกินไป มันก็เลยค่อนข้างที่จะดำเนาะ ไม่เป็นไร มันก็ยังต้มกินได้อร่อยด้วย อืม จริงๆ เอ่อ มันจะมีโต๊ะตัวหนึ่งไว้คอยตั้งใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว พี่ฟ้าก็เลยเอาจานใหญ่ๆมารองตัวต้ม เนี่ยต้มออกได้ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละ น่ากินมากเลยนะ กินคู่กับเม็ดขนุนทุกคน พี่ฟ้าก็จะเติม ไม่เติมน้ำตาลนะ ในขวดนี้ก็คือน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เติมเข้าไปประมาณสองช้อน ไม่หวานมาก บางวันก็เติมบางวันก็ไม่เติมเพื่อนๆ แต่ก็อร่อยดีอ่ะ กินคู่กับเม็ดขนุนเนาะ มันจะเหมือนเกาลัดมากเลย ถ้าเอาไปคั่วน่าจะเหมือนกัน แต่นี่เราต้มไง แวะมาเสิร์ฟกาแฟยามบ่ายจ้า